สวัสดีครับ ผมนายพุทธิวัฒน์ ประเสริฐพันธุ์ครับ รหัสนักศึกษา 5010611142 นะครับ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานการพัฒนาต้นแบบแผงสัมผัสไร้สายสำหรับการควบคุมคุณภาพนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอแนะนำอุปกรณ์ทั้งหมดที่จะ demo ให้ชมกันในวันนี้นะฮะ อย่างแรกเลยก็คือตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้นะครับ คือ stm32 F100 ซึ่งต่ออยู่กับ xbee Module นะครับ ตัวนี้แล้วก็ซึ่งต่อเข้ากับแผงสัมผัสตัวนี้นะครับผมได้เตรียมไว้แล้วก็ต่อเข้ากับตัวบอร์ดบัดกรีเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีตัวที่ใช้ตอบสนองกับแผงสัมผัสเมื่อแผงสัมผัสถูกกดก็คือ LED นี้นะครับ จะเป็น LED ที่มีขนาดอยู่ตามกริดตามที่ต่างๆของกริดของตัวแผงสัมผัสนะครับดังที่จะเห็นได้นะฮะเป็นในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวอุปกรณ์ในฝั่งส่งนะครับ แน่นอนครับตัวนี้ยังไม่ได้เรียบร้อยเท่าที่ควรแต่อันนี้ก็สามารถทำงานได้แล้วนะครับ อย่างนี้ถ้าผมสัมผัสนะฮะก็จะเห็นว่ามี LED ติดตามจุดที่ผมสัมผัสนะฮะ แต่ว่าติดเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของการติดที่เปลี่ยนแปลงไปตามแต่ลักษณะตามแต่ขั้นของการทำงานนะฮะ ก็เดี๋ยวเรื่องลำดับขั้นของการทำงานจะแนะนำให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ